อ๋อคอนเสิร์ตก่อนเนาะโอเคคอนเสิร์ตตื่นเต้นมากค่ะ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ตอนนี้ก็ ใกล้จะ100%มากๆแล้วค่ะในการซ้อม
อืม
ยังเรายังมีเวลาซ้อมใช่ไหม
อะไรนะคะ
เพราะเราดูมีแบบงานอีเวนต์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยค่ะ ก็ซ้อมทุกวันแบบวันนี้ก็แวะมาอีเวนต์แล้วเดี๋ยวก็กลับไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็หนักมาก
ตอนนี้มันแบบอยู่ในช่วงที่แบบซ้อมหนักขนาดไหนครับ
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้คือมีเท่าไหร่ใส่หมดเลยค่ะ100%ค่ะ เพราะว่าแบบเราอยากให้มันออกมาดีที่สุดเนาะ เพราะว่า ไม่อยาก spoil แต่ว่ามีอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลย ก็เลยต้องซ้อมเยอะมาก
อยาก
หรือละขิง
อันนี้ ไม่ได้ขิงแต่ว่า spoil นิดหน่อย
อะไรใหม่ๆของเธอมีอะไรบ้างมาสิ
อะไรใหม่ ๆ
เอาว่าอะไรใหม่ๆ
คนใหม่ ๆ เพลงใหม่ๆ
เอ
โชว์ใหม่
อ
ๆ
พี่สนใจคนใหม่
คนใหม่ๆ เออคนใหม่ๆนี่คือ
อันนี้อาจจะบอกไม่ได้
กี่คนกี่คน
หลายคนค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง
เออ
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยค่ะ
ๆนี่เราเลือกเองใช่ไหม
บอกไม่ได้ค่ะ
เออ
หนูมีเรื่อง โอ้ยเห็นไหมเดี๋ยวพี่ก็ไปลงเดี๋ยวหนูก็โดนดุอีกหนูเลือกเองหนูเลือกเอง
เออ อย่างนี้อ่ะถ้างั้นพี่ถามใน part โชว์ของหนูดีกว่าหนูได้แบบ
ค่ะ
create เองหรือว่าได้เสนอความคิด เองแบบ
จริงๆ ถ้าแบบจากคอนเสิร์ตแรกเนาะก็จะมีแบบมีโชว์พิเศษมากมายเกิดขึ้นใช่ไหมคะแต่คราวนี้ก็
แทน
PiXXiE ก็มีส่วนร่วมในคอนเสิร์ตนี้แบบทุก part เลยค่ะไม่ว่าจะเป็น song list หรือว่า guest หรือว่าโชว์พิเศษต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นก็คือพวกหนูมีส่วนร่วมในกระบวนการทั้งหมดเลยค่ะใช่
เออ ความยิ่งใหญ่ของเสื้อผ้าก็จะจัดเต็มนะเพราะว่าอย่าง
costume ยังไง
จริงๆ costume ก็มีส่วนร่วมด้วยแล้วก็แบบทำงาน
ที่ผ่านมา
work กับพี่สไตลิสต์ทุกวันเลย ก็แบบมีพี่สไตลิสต์ที่คอยให้คำปรึกษาแล้วพวกหนูก็แบบเวลาเจอ ref หรือว่าเจอแบบเฮ้ยชุดประมาณนี้มันน่าจะสวยนะคะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคุยกันตลอดค่ะ
ระหว่างสวยกับเซ็กซี่ไหนเยอะกว่ากัน
เฮ้ยหนูว่ามันทั้งสองนะแบบนี้
เออ แล้วก็ต้องเว้าทุกชุดด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าจริงๆ ตอนนี้พี่สไตลิสต์เครียดกันมากค่ะ เพราะว่า
เออ
ก่อนหน้านี้แบบเราออกงานเยอะกันใช่ไหมคะ
เออ
แล้วเราก็ ทำชุดมาแบบหลากหลายมากๆแล้วพี่ๆเขาก็จะแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเริ่มคิดไม่ออก
อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ๆสไตลิสต์ค่ะ แล้วก็รอดูเพราะว่าหลาย ๆ ชุดที่แบบพวกหนูได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่า โอ้ไม่คิดว่าจะได้ใส่อะไรแบบนี้เหมือนกันนะอะไรอย่างงี้
เออ
ก็แสดงว่ามันจะชุดมันก็จะแตกต่างจากไอ้
ใช่
Music Fest ที่เราไปมา
ที่เคยเห็นมา
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าก็ยังคงความเป็น
ทั้งหมด 100 กว่า
PiXXiE อยู่
ทั้งหมด100 กว่าชุด
ทั้งหมด
ไม่ได้หิ้วมา
ถึงไหม
ไม่เกินจริงนะคะ
ไม่ได้หิ้ว เอ้ย เป็นไงพี่แบบพอได้ซ้อมกับเพื่อนๆจากเพื่อนๆแต่ละคนยังไงบ้างเออ
ตอนนี้พิกซี่ เครียดกันมากค่ะ แล้วก็
เออ
เริ่มมีปัญหาสุขภาพมาแล้ว เริ่มปวดหลังกันแล้ว เพราะว่าซ้อมหนักกันมากๆ ใช่ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเต็มที่ใน part โชว์ของทั้ง PiXXiE แล้วก็ part โชว์พิเศษต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ PiXXiE นะคะ เพราะว่าตอนนี้ ทั้งวันเลยค่ะ ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนวันนี้ก็เกินเที่ยงคืนด้วยนะคะ
เออ
ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ PiXXiE นะคะ มาเจอกันได้ค่ะที่คอนเสิร์ต
พี่อยากรู้ part โชว์เดี่ยวของเรา
ค่ะ
part โชว์เดี่ยวของเราเป็นไงฮะ
เราวางสคริปต์ไว้ยังไงของเรา
ไม่หนูยังไม่รู้เลยว่ามีโชว์เดี่ยวหรือเปล่า ต้องรอ
หลอกหลอกหลอก
ไม่มีเลยนะไม่มีเลยนะ
ยังไม่รู้ว่าจะมีไหม แล้วอาจจะมีโชว์เดี่ยวหรืออาจจะมีโชว์ที่พิเศษกว่าโชว์เดี่ยวหรือเปล่าต้องรอดู
หรือจะไป collab กับใคร
อาจจะต้องรอดู
ตอนนี้น้องไม่สบตา
เออ
ไม่เลยไม่สบตาละ
เลยนะ
สติไม่มีสติ
แล้วเวทีมันกว้างมันขวางขนาดไหนยังไงบ้างคะ
หรือพูดอะไร ก็แน่นอนว่าครั้งนี้เราจัดที่ Impact ด้วยใช่ค่ะก็สเกลใหญ่ขึ้นจากครั้งแรกที่เรามีคอนเสิร์ตกันก็ต้องฟิตร่างกายกันค่อนข้างหนักค่ะเพราะว่าเหมือน
เออ อืม
stage มันสเกลใหญ่ขึ้นมี production มีความอลังการขึ้นเวลาเราจะแบบเดินหรือว่าจะขยับบล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ความกว้างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ
ลอยขึ้นกลางเอฟเฟกต์เลยไหมครับ
ไม่รู้เหมือน
อยู่ก็ยังไม่
เออ
กัน
อ่ะถ้างั้นพี่ถามแทนแฟนคลับที่อยู่อ่ะชั้นบนชั้นอะไรเงี้ย
จะเห็นไหม
ได้เห็นแน่นอน
เราจะได้แบบใกล้ชิดได้
เออใกล้ชิด
เห็นชัดทุกที่นั่งแน่นอน
เห็นกันด้วยตาเนื้อ เออ
บนยอดดอยนั่นก็สามารถโบกมือได้เลย
จะไปหาถึงที่เลย
เฮ้ย
ไม่แน่นะ
มีแค่รอลุ้นแล้วนะเนี่ย
อยากเห็นอะไรจากแฟนคลับที่จะไปดูเราวันนั้น
เออเออเรา
อยากให้เขาแต่งธีมอะไรมีไหมอยากเห็นอะไรไหม
จริงๆเรามีธีมปล่อยไปแล้วแต่ว่าเป็นแบบอยากให้ทุกคนเป็นแบบคนที่มาเฉลิมฉลองแบบเป็นตามธีมคอนเสิร์ตเลยก็คือ
ประกาศแล้ว
Enchanted Ceremony ก็คือมาเฉลิมฉลองการแบบขึ้นครองบัลลังก์ของผู้สาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จัดเต็มมาได้เลยขอสวยหล่อจัดเต็ม
ไปแล้วแต่ชุดก็อย่าอลังการเกินเนาะเดี๋ยวมันจะนั่งไม่ได้นะลูกเนาะ
ก็คือเอาให้มันนั่งได้พอนั่งได้แล้วไม่บังคนข้างหลังนะคะแต่ว่าสวยหล่อจัดเต็มได้เลย
อย่างนี้ไม่ต้องรีบไปซื้อชุดแล้ว ต้องซื้อชุดแล้วต้องไปจัดเต็ม
อ๋อโอเคโอเค
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยว่าเป็นแฟนไม่ควรพลาดเลยกับคอนเสิร์ตของเรา
คอนเสิร์ตครั้งนี้มันจะมีขายอยู่ใช่ไหมลูก
ค่ะ ตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่นะคะก็สำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่าหนูจะโม้หรือว่าจะพูดจริงแค่ไหนนะคะอยากให้มาเจอกันค่ะที่ PiXXiE Tales Concert The Enchanted Ceremony นะคะที่ Impact Arena ค่ะวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้นะคะก็ยังมีบัตรให้จับจองกันอยู่นะคะแต่ว่าเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะอยากให้รีบมาจับจองกันเยอะๆนะคะที่ eventpop.me ค่ะเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่ง step แล้วก็อีกหนึ่งการเดินทางการเฉลิมฉลองครบรอบ 5 ปีของ PiXXiE ที่จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนแล้วก็ทุกคนก็จะได้มองเห็น PiXXiE ในอีกหลายๆ part ที่ทุกคนน่าจะยังคาดไม่ถึงในตอนนี้นะคะก็ฝากคอนเสิร์ตของ PiXXiE ด้วยนะคะ
แต่ที่ไม่ต้องรอจากพฤหัสนี้ยังไงโลก
นี่เลย
นี่เลยนะคะวันนี้
พนักงานใหม่
ค่ะก็เป็น ภาพยนตร์ในฝันของหนูเลยเพราะว่าหนูก็อยากร่วมงานกับทาง GDH มานานมากๆแล้วก็อยากร่วมงานกับพี่เต๋อด้วยก็เหมือนเป็น combo set ให้หนูเป็นของขวัญมากๆสำหรับพิมมาอะไรเงี้ยค่ะก็ รู้สึกว่าได้เติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งในฐานะนักแสดงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ สนุกมากๆพอได้มีประสบการณ์ได้ออกกองกับพี่ๆไม่ว่าจะทั้งทีมงานแล้วก็พี่เต๋อแล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกๆคนก็คือคุณภาพมากๆจริงๆค่ะ เราเป็นแฟนหนังพี่เต๋ออยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะพอได้มาดูแล้วก็รู้สึกว่าเราได้เข้าใจ process การทำงานของเขาแล้วเราก็เข้าใจความพิถีพิถันของเขา มากๆเขาเป็น director ที่ให้ความสำคัญกับงานของตัวเองมากๆละเอียดมากๆจริงๆหนูชื่นชมเขามากๆเลย
หนูว่าตัวมาเล่นเลยไหมลูก เล่นเป็นตัวเองเลยไหมลูก
อะไรนะคะ จริงๆหนูว่าจีดากับพิมมาก็ค่อนข้างที่จะมีหลาย
ใครกัน
ๆ อย่าง relate กันอยู่อะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นการแสดงที่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแสดงขนาดนั้นแบบอินกับตัวจีดาไปด้วยโดยที่ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นใช่
แฟนๆต่างประเทศเขา feedback มายังไงบ้าง
จริง ๆ มีโอกาสได้ไปที่เวนิสค่ะ แล้วก็มีช่วง
อ่าฮะ
Q&A อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ให้ความสำคัญแล้วก็ดูตื่นเต้นกับการที่มี first jobber ที่สู้ตายขนาดจีดาอะไรเงี้ยเกิดขึ้น แล้วก็ดีใจที่เขาแบบมองเห็นความ fighter ของ first jobber ในประเทศไทยเลยค่ะ
เออ
แต่ว่าเขาก็ตกใจกันเหมือนกันว่าอุ้ยแบบ you ทำงานแบบเหมือนใน teaser เนาะแบบทำงาน 6 วันเลยเหรออะไรเงี้ยซึ่งในไทยมันแบบค่อนข้างที่จะแบบปกตินิดนึงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบมีความตกใจอยู่แล้วก็เหมือนได้เป็นตัวแทนแล้วกันไปทำให้แบบคนที่อยู่
เป็นปกติเออ
ไกลหรือว่าอยู่ไม่ได้อยู่ในประเทศเราได้เข้าใจ
ครับ
วัฒนธรรมการทำงานของคนไทยอะไรเงี้ยค่ะ ได้นำเสนอใช่
กับแฟนไทยครับผมคาดหวังอะไรกับเขา
จริงๆ อยากให้ทุกคนได้เข้ามาจริงในทั้งใน First Jobber เองหรือว่าจริงๆ ทุกอาชีพสามารถดูหนังเรื่องนี้ได้หมดเลย เพราะว่าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่า ทุกคนจะ relate ตัวพิมมาเองก็ relate กับหนังเรื่องนี้เหมือนกันทุกคนแบบพอมันพูดว่าการเป็นพนักงานมันไม่ได้หมายความว่าเป็นพนักงานประจำอย่างเดียว แต่พนักงานในเรื่องนี้หมายถึงแบบการเป็นคนคนหนึ่งบนโลกใบนี้ที่เป็นบริษัทที่ชื่อว่าโลกอะไรประมาณนี้มากกว่า
พออย่างตัวละครเราก็เข้าไป part ของการทำงานอ่ะ รู้สึกยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
ถ้าวันหนึ่งเราต้องไปเป็นพนักงานแบบนั้นจริงๆเออ
อ๋อ จริงๆ หนูรู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ท้าทายมากๆสำหรับพิมมา เพราะว่าการเป็นแบบพนักงานออฟฟิศหรือว่าพนักงานประจำมันก็คงจะมีความยากของงานอยู่แล้ว แบบสำหรับพิมมารู้สึกว่าทุก ๆ อาชีพมันมีความยากความลำบากเป็นของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมีโอกาสได้ทำงานออฟฟิศจริง ๆ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเราจะ adapt ยังไง เราจะใช้ชีวิตยังไงแบบมันก็คงเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวหนูไปเยอะเลย แล้วเราก็คงจะเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นด้วยค่ะ
โอเคอ่ะฝากเลยค่ะกับซีรีส์เอ้ยหนังเรื่องนี้ลูก
ค่ะก็อยากจะฝากทุกๆคนนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องพนักงานใหม่โปรดรับไว้พิจารณานะคะ ตอนนี้ก็วันนี้ก็เป็นรอบกาล่าเนาะแล้วก็จะเข้าฉายจริงวันที่ 29 นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ แล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนตั้งคำถาม แล้วก็ตอบคำถามทั้งของตัวเอง แล้วก็ของหนังเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กับพวกเราค่ะก็ฝากด้วยนะคะที่ ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะคะ ในวันที่ 29 มกราคมนี้นะคะ กับพนักงานใหม่โปรดไว้พิจารณาครับผม
อ่ะหนู
โอเค
พี่ขอเพิ่มเติมนิดนึงลูก
ค่ะ
ฝากเพิ่มเติม
กับบัตรที่ยังไม่หมด
ค่ะ
กังวลไหมคะว่ามันจะยังไงบ้าง
บัตรที่ยังไม่หมดเหรอจริง ๆ พวกหนูรู้สึกว่าแค่ตอนเนี้ยพวกหนูได้จัดคอนเสิร์ตที่ Impact ใช่ไหมคะเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆสำหรับพวกหนูแล้วค่ะ
อืม
พวกหนู appreciate ในทุกๆ การจองแล้วก็กำลังใจที่ส่งมาจริง
อืม
ๆ ถามว่ามันมีกังวลไหมมันมีกังวลเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะว่าแบบจะโซเอาหรือไม่โซเอาแต่สุดท้ายแล้ว ไม่ว่ามันจะโซเอาหรือไม่โซเอาพวกหนูมั่นใจมากๆว่าพวกหนูจะ มอบความสุขแล้วก็ทำโชว์ที่พวกหนูซ้อมมาออกมาอย่างเต็มที่ค่ะยังไงก็ถ้าทุกคนแบบอยากลองเปิดใจหรือว่าว่างสะดวกวันนั้นพอดีก็อยากเชิญชวนทุกคนมามากๆค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนจะได้อะไรกลับไปแน่นอน
เอ่
แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลยที่ส่งมาให้พวกหนูนะคะ
อ
ก็ตอนนี้พวกหนูรับรู้ได้ถึงทุกๆกำลังใจที่ส่งมาจริง ๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้แบบ บางคนก็ทักมาว่าแบบอาจจะไม่ว่างวันนั้นจริง ๆ อยากมาดูมากอะไรซึ่งพวกหนูเข้าใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ส่งกำลังใจมาค่ะ
แต่หนูแน่นอนค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ